ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 1219 ผ่านขั้นเป็นตาย เมื่อเห็นร่างไร้วิญญาณของเซียนชิงอี้ร่วงหล่นลงมา เหยาเซิง เซียนว่านซิน และเซียนหยาเซอก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา จอมยุทธกระบี่เรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งที่สุดในระดับเดียวกัน แต่เซียนชิงอี้ที่เป็นกระบี่เซียนกลับถูกจางลั่วเฉินฆ่าตายด้วยกระบี่เดียว จะไม่ให้ตกใจและหวาดกลัวได้ยังไง จางลั่วเฉินฝึกฝนกระบี่ที่ 6 ถึงขั้นสูงสุดแล้ว คงจะอีกไม่นานแล้วเขาจะต้องมีความเข้าใจในกระบี่ที่ 7 ได้ และจะกลายเป็นเซียนกระบี่คนใหม่ของยุคนี้ได้อย่างแน่นอน ได้ยินมาว่ากระบี่เฉินหยวนของจางลั่วเฉินและกระบี่หยดโลหิตของจักรพรรดิหญิงใช้วัสดุชนิดเดียวกันในการสร้างขึ้นมา เดิมทีข้าคิดว่ามันเป็นเพียงตำนานเท่านั้น แต่เมื่อได้เห็นในวันนี้แล้ว มันก็เป็นไปได้มากเหมือนกันนะ กระบี่เฉินหยวนมีความแหลมคมยิ่งกว่าตำนานเสียอีก ไม่เพียงสามารถตัดกระบี่เซียนที่เป็นอาวุธเซียนพลังระดับสูงจนขาดได้ ยังไม่สามารถที่จะต้านทานพลังโจมตีของมันได้เอาไว้อีกด้วย การที่จางลั่วเฉินฆ่าเซียนชิงอี้ตายไปด้วยกระบี่เดียว เหมือนกับว่าเขาได้เป็นเซียนกระบี่ชุดขาวคนหนึ่งเลยทีเดียว กระบี่โบราณเฉินหยวนหลอมรวมกระบี่เซียนพันขละเข้าไปแล้ว ที่ตัวกระบี่ก็เปล่งแสงออกมา มันฟาดฟันออกไปเป็นเส้นโค้งที่สวยงาม และพุ่งออกไปลอยตัวอยู่เหนือหัวของจางลั่วเฉิน และมีเงากระบี่มากมายปรากฏออกมา สายตาของเหยาเซิง เซียนว่านซิน และเซียนหยาเซอจ้องมองไปยังกระบี่โบราณเฉินหยวนที่จางลั่วเฉินถืออยู่ พวกเขาคิดว่าจางลั่วเฉินแค่ยืมพลังของกระบี่โบราณเฉินหยวนมา จึงสามารถฆ่าเซียนชิงอี้ตายได้ ไม่เช่นนั้นด้วยพลังของเซียนชิงอี้จะต้องสามารถต้านทานพลังของเขาไว้ได้อย่างแน่นอน กระบี่โบราณเฉินหยวนจะต้องเป็นอาวุธเทพอย่างแน่นอน ไม่เพียงสามารถตัดอาวุธเซียนพันอัคระให้ขาดได้ แต่ยังสามารถหลอมรวมอาวุธเซียนพันอัคระเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้ตัวมันเองได้อีกด้วย จะต้องชิงมันเอามาให้ได้ และเอาไปมอบให้แก่จักรพรรดิโลหิต เซียนว่านซินคิดเช่นนี้อยู่ในใจ แต่ก็ไม่ได้โจมตีออกไปอย่างไร้การไต่ตอง เขาไม่ต้องการที่จะตายตามเซียนคงอี้และเซียนชิงอี้ไป สายตาของเซียนว่านซินจ้องมองไปยังอัศวินเทพแห่งความตาย และเซียนหยาเซอหวังว่าพวกเขาทั้งสองจะสามารถนำออกไปสู้กับจางลั่วเฉินได้ พลังของอัศวินเทพแห่งความตายและเซียนหยาเซอเหนือกว่าเซียนระดับสูงเป็นอย่างมาก ขอเพียงพวกเขาคนใดคนหนึ่งโจมตีออกไป จางลั่วเฉินก็อย่าหวังว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์ได้ เซียนหยาเซอลุกขึ้นยืน และถือจานทองสำริดเอาไว้ด้วยมือข้างเดียว แล้วกล่าวว่า ผู้สืบทอดกาลเวลาและมิติ ก่อนหน้านี้เป็นเพราะข้าประเมินความสามารถของเจ้าเอาไว้ต่ำเกินไป ทำให้เจ้าสามารถฆ่าเซียนคงอี้และเซียนชิงอี้ตายไปอย่างไม่ได้ทันได้ตั้งตัว ต่อจากนี้ไป เจ้าจะไม่ได้มีโอกาสเช่นนั้นอีก โครม ในการแสดงพลังสมาธิของเซียนหยาเซอจานทองสำริดหมุนตัวอย่างรวดเร็ว ใจกลางจานทองสำริดนั้นมีลำแสงสีแดงพุ่งออกมานั่นคือพลังที่เกิดจากพลังสมาธิโจมตีไปที่จิตสำนึกและวิญญาณเซียนของจอมยุทธโดยตรง การป้องกันทั่วไปไม่อาจจะต้านทานมันเอาไว้ได้ จางลั่วเฉินใช้พลังเคลื่อนที่ผ่านมิติอีกครั้งเขาเคลื่อนที่ผ่านมิติไปไกลนับ10จ้างปรากฏตัวอยู่เหนือหัวของเซียนหยาเซอและฟันกระบี่ลงไป แสงกระบี่สีดำพุ่งออกไปจากปลายกระบี่ เซียนหยาเซอไม่ได้ตื่นตกใจสายตาของเขาฉายแววเสียดสีออกมาแล้วเคลื่อนที่ไปทางซ้ายเล็กน้อย ที่ด้านหลังของเซียนหยาเซออัศวินเทพแห่งความตายที่สวมเกราะโลหิต10เซียนเหมือนกันก็ปรากฏตัวออกมาเขาถือหอกยาวไว้ด้วยมือทั้งสองข้างและโจมตีออกไปอย่างรุนแรง หอกยาวและกระบี่โจมตีออกไปพร้อมกัน ปั้ง หอกยาวมีเปลวเพลิงลุกโชนขึ้นมาพลังที่เกิดขึ้นมาจากอาวุธเซียนทั้งสองปะทะกันทำให้มิติสั่นไหวเล็กน้อย จางลั่วเฉินพุ่งออกไปทางขวากระแทกลงไปบนหอคอยสูง6ชั้นหลังหนึ่งเขาพุ่งทะลุกำแพงเสียงดังสนั่นหวั่นไหวและตกลงไปที่พื้น เป็นพลังที่แข็งแกร่งมาก จางลั่วเฉินใช้มือข้างหนึ่งยันพื้นเอาไว้ส่วนมืออีกข้างหนึ่งก็กำกระบี่เอาไว้สายตาจ้องมองเขม็งไปยังอัศวินเทพแห่งความตายที่อยู่ห่างไปไม่ไกล อัศวินเทพแห่งความตายกล่าวเสียงเย็น หากไม่ใช่ว่าข้าได้รับบาดเจ็บหนักการโจมตีของข้าเมื่อกี้จะต้องทำให้เจ้าตายไปแล้ว เหยาเซิงปรากฏตัวมาข้างซ้ายของจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า ก่อนหน้าที่ข้าจะมาถึงเมืองโบราณไทอินข้าก็ได้รับบาดเจ็บหนักเช่นกัน ไม่งั้นก่อนหน้านี้ข้าและเจ้าก็คงตัดสินเป็นตายไปแล้วเจ้าคงไม่อาจจะมีสถานะเช่นนี้ได้หรอก เซียนว่านซินปรากฏตัวออกมาทางด้านหลังของจางลั่วเฉินเขาไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแล้วใช้มือทั้งสองข้างซ้อนทับกันไว้จากนั้นที่นิ้วชี้ทั้งสองข้างของเขาก็มีแสงเซียนเปล่งประกายลี้ประยับออกมาก่อให้เกิดพลังขึ้นที่ปลายนิ้วของเขา เซียนหยาเซ่อยืนอยู่กลางอากาศปรากฏตัวขึ้นที่ด้านขวาของจางลั่วเฉิน จานทองสำริดที่อยู่ในมือของเซียนหยาเซ่อลอยขึ้นไปและหมุนตัวอย่างรวดเร็ว ขยายใหญ่ขึ้นและยังคงหมุนอยู่ใจกลางของจานทองสำริดมีพลังสีแดงก่อตัวขึ้นมา ทั้งสี่ทิศรอบตัวของจางลั่วเฉินถูกปิดเอาไว้หมดแล้วเรียกได้ว่าหมดหนทางจะหนีไปเลยทีเดียว จางลั่วเฉินเจ้าสามารถฆ่าเซียนคงอี้และเซียนชิงอี้ตายไปเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมมากจริงๆ แต่มันก็จะจบลงที่ตรงนี้แหละ ต่อจากนี้ไป เจ้าจะไม่ได้มีโอกาสเช่นนั้นอีก เซียนหยาเซ่อกล่าว จางลั่วเฉินยืนอย่างมั่นคงเขายิ้มแล้วกล่าวว่า หากว่าข้าคิดที่จะหนีแม้แต่พวกเจ้าร่วมมือกันก็ไม่อาจจะขวางทางข้าได้หรอกเจ้าคิดที่จะใช้พลังมิตินี้เอาตัวรอดงั้นเหรอข้าจะบอกอะไรให้วันนี้เจ้าหนีไม่รอดหรอก อัศวินเทพแห่งความตายยกหอกยาวสีแดงขึ้นและโจมตีลงไปที่พื้นดิน กล่าว แสงเทพแห่งความตาย วงแหวนสีแดงที่มีขนาด100 ลี้ปรากฏขึ้นมาปกคลุมเมืองโบราณไทอินทั้งหมดเอาไว้ และในขณะเดียวกันมันก็ปิดผนึกมิติเอาไว้ด้วยเพื่อไม่ให้จางลั่วเฉินใช้พลังเคลื่อนที่ผ่านมิติหลบหนีไปได้ ตอนนี้เจ้ายังคิดว่าเจ้าจะสามารถหนีไปได้อีกไหม เสียงของอัศวินเทพแห่งความตายเย็นเยือกและมีแรงกดดันเป็นอย่างมากคิดว่าตัวเองสามารถกุมชัยชนะครั้งนี้เอาไว้ได้แล้ว และกุมความเป็นความตายของจางลั่วเฉินเอาไว้ได้แล้ว จางลั่วเฉินใช้พลังสมาธิทดลองใช้พลังเคลื่อนที่ผ่านมิติแต่ก็พบว่ามิติมีความมั่นคงมากขึ้นไม่อาจจะเคลื่อนที่ผ่านไปได้ แต่จางลั่วเฉินก็ไม่ได้ตกใจเขายิ้มบางๆแล้วกล่าว ความสามารถของตำหนักเทพอมตะเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแต่พวกเจ้าคิดว่าข้าจะมีไพ่ตายเพียงอย่างเดียวงั้นเหรอ ไม่ว่าเจ้าจะมีวิธีการใดก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงความตายของเจ้าในวันนี้ไปได้ เซียนหยาเซ่อกล่าว จางลั่วเฉินรู้อย่างชัดเจนว่าด้วยพลังของเขาในตอนนี้แม้จะมีพลังของสุรามังกรผวาวัวคลั่งเสริมอยู่แต่ก็ยังคงมีระยะห่างจากอัศวินเทพแห่งความตายและเซียนหยาเซ่ออยู่ดี ในเมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับพวกเขาอย่างสุดชีวิต วันนี้สามารถฆ่าเซียนระดับสูงไปได้ถึง2คนก็ได้ว่าเขาได้รับชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มากแล้ว งั้นเหรอ จางลั่วเฉินใช้นิ้วมือคลำเข้าไปในแขนเสื้อจากนั้นยันแผ่นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา แล้วเขาก็ยกมันขึ้นไปในอากาศแล้วกล่าวว่า ท่านเป็นถึงผู้อาวุโสชุดเงินแห่งตำหนักเทพอมตะมีความรู้และประสบการณ์กว้างไกลนักน่าจะรู้จักยันแผ่นนี้ใช่ไหม สายตาของเซียนหยาเซ่อจับจ้องไปยังยัน และเขาก็สังเกตอย่างละเอียดไม่นานเขาก็จำมันได้แล้วกล่าวว่า ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ขั้นที่สาม ขั้นที่สี่ ยันปราบเซียนขั้นที่ห้า หนีเร็วอย่าเข้าไปใกล้เขา เซียนหยาเซ่อหวาดกลัวมากเขาหนีออกไปเป็นคนแรกจึงกระทั่งพุ่งออกไปนอกเมืองโบราณไทอินจึงหยุดลง เหยาเซิงและเซียนว่านซินก็รู้ถึงอานุภาพของยันปราบเซียนขั้นที่5จึงหนีออกไปนอกเมืองโบราณไทอินเช่นกันเพื่อที่จะหนีออกไปห่างจากจางลั่วเฉินให้ไกลที่สุด มีเพียงอัศวินเทพแห่งความตายคนเดียวที่ยังยืนอยู่ที่เดิมกล่าว ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะกล้าใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5นอกจากว่าเจ้าต้องการจะให้เผ่ามนุษย์ที่อยู่ในเมืองโบราณไทอินแห่งนี้ตายไปทั้งหมด ยันปราบเซียนขั้นที่5มีอานุภาพที่น่ากลัวมากจริงๆสามารถฆ่าเซียนให้ตายได้แต่หากต้องใช้มันในเมืองโบราณไทอินจริงๆจะต้องทำให้จอมยุทธที่อยู่ในเมืองทั้งหมดตายไปอย่างแน่นอน แต่พอเขามองเห็นในจุดนี้อัศวินเทพแห่งความตายจึงไม่ได้มีความกลัวต่อยันปราบเซียนขั้นที่5เลยแม้แต่น้อย เซียนชิงเฟิงก็ไม่กล้าที่จะคลายความกังวลลงเขาเครียดมากกลัวว่าจางลั่วเฉินจะใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5ขึ้นมาจริงๆเมื่อถึงตอนนั้นจอมยุทธเผ่ามนุษย์นับแสนคนจะต้องตายไปพร้อมกับอัศวินเทพแห่งความตายอย่างแน่นอน จางลั่วเฉินอย่าใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5อย่างเด็ดขาดใจเย็นลงสักหน่อย บุคคลระดับสูงแห่งภาคหนึ่งอี้กำลังจะมาถึงในไม่ช้า เมื่อถึงตอนนั้นเซียนทุกคนแห่งเผ่าโลหิตอมตะก็จะไม่อาจหนีรอดไปได้ เซียนชิงเฟิงกล่าว จางลั่วเฉินส่ายหัวและถอนหายใจออกมา แต่แรกเขาคิดว่าจะเอายันปราบเซียนขั้นที่5ออกมาเพื่อขู่เซียนเผ่าโลหิตอมตะเท่านั้น และเขาไม่ต้องการที่จะใช้มันในตอนนี้ ไม่มีทางเลือกแล้ว เขาทำได้เพียงสู้อย่างสุดชีวิตเท่านั้น จางลั่วเฉินเก็บยันปราบเซียนขั้นที่5กลับไป แล้วกล่าวว่า เอาละงั้นข้าจะไม่ใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5เซียนหยาเซอร์เหยาเซิงและเซียนว่างซินรู้ว่าจางลั่วเฉินไม่กล้าที่จะใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5ในเมืองโบราณไทอิน จึงกลับเข้ามาในเมืองอีกครั้ง มียันปราบเซียนขั้นที่5แล้วยังไงล่ะ ยังไงเจ้าก็ต้องตายสถานเดียวอยู่ดี ร่างหญิงของเหยาเซิงกล่าวอย่างเยาะเย้ย ทำไมจะต้องกดดันข้าด้วยล่ะ จางลั่วเฉินกล่าว กดดันเจ้าแล้วยังไง เจ้ากล้าที่จะใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5หรือยังไงล่ะ <laughs> เซียนว่านซินคิดว่าเขาสามารถควบคุมข้อด้อยของจางลั่วเฉินได้แล้ว จึงหัวเราะออกมาอย่างน่ากลัว จางลั่วเฉินเบื่อที่จะสนใจพวกเขาแล้ว และเงยหน้าขึ้นไปมองด้านบน เขามองอะไรอยู่น่ะ เซียนเผ่าโลหิตอมตะและจอมยุทธในเมืองโบราณไทอินก็เงยหน้าขึ้นไป เห็นว่าบนท้องฟ้าเหนือเมืองโบราณไทอินมีเมฆสายฟ้าสีดำมืดปรากฏขึ้นมา บดบังท้องฟ้าและดวงจันทร์เอาไว้ เมฆสายฟ้าหนาขึ้นเรื่อยๆ และมีไอพลังที่แข็งแกร่งแผ่กระจายออกมาทำให้ท้องฟ้าต่ำลงมามากขึ้น เปรี้ยง ภายในเมฆสายฟ้ามีสายฟ้าขนาดใหญ่ฟาดลงมา เสียงที่ส่งมาทำให้เมืองโบราณไทอินสั่นไหวเบาๆข้าแค่จะผ่านขั้นที่3ของการเตรียมพร้อมเป็นเซียนเท่านั้น ครึ่งเซียนและเซียนที่อยู่ใต้เมฆสายฟ้าจะถูกตึงเอาไว้ ตอนนี้พวกเจ้าจะหนีหรือไม่ล่ะ แม้ว่ากำลังจะผ่านขั้นการเตรียมพร้อมเป็นเซียน แต่จางลั่วเฉินก็ยังคงแสดงท่าทางสบายๆออกมา ใครจะไปคาดคิดได้ว่าในช่วงเวลาที่อันตรายเช่นนี้ จางลั่วเฉินยังกล้าที่จะผ่านขั้นเป็นตายอีก เขาไม่ต้องการชีวิตแล้วหรือยังไง บ้าจริงๆเลย เซียนเหยาเซินกัดฟันแน่น หันไปจ้องมองอัศวินเทพแห่งความตายอยากรู้มากว่าเขาตัดสินใจออกมาอย่างไร จางลั่วเฉินคิดที่จะพลิกสถานการณ์ให้ตัวเองอยู่ในสภาวะที่เป็นต่อ เพียงพวกเราถอนกำลังออกไปจากเมืองโบราณไทอิน เขาจะต้องใช้ยันปราบเซียนขั้นที่5ออกมาอย่างแน่นอน ตอนนี้พวกเรามีเพียงเส้นทางเดียวเท่านั้น ก่อนหน้าที่เมฆสายฟ้าจะมาเยือน จะต้องร่วมมือกันใช้พลังทั้งหมดฆ่าจางลั่วเฉินให้ได้ ปณิธานของอัศวินเทพแห่งความตายมีความมั่นคงเป็นอย่างมาก เขาก็ทืบเท้าข้างขวา ร่างกายของเขาก็พุ่งออกไปราวกับศรพุ่งออกไปจากคันธนู หอกยาวที่อยู่ในมือพุ่งโจมตีไปทางหน้าอกของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินโคจรปราณเซียนทั่วทั้งร่างกายส่งเข้าไปในกระบี่โบราณเฉินหยวนไม่ขาดสาย กระบี่ถูกกระตุ้นอักษรขึ้นมาคราวเดียวถึง 3,000 ตัว ตูม ปราณกระบี่ที่มีพลังทำลายล้างพุ่งออกไปโจมตีไปยังอัศวินเทพแห่งความตายที่พุ่งเข้ามา อัศวินเทพแห่งความตายได้รับบาดเจ็บหนัก จางลั่วเฉินก็มีพลังของสุรามังกรผวาวัวคลั่งเสริมอยู่ พวกเขาทั้งสองอยู่ในสภาวะที่เท่าเทียมกัน จางลั่วเฉินจึงสามารถสู้กับอัศวินเทพแห่งความตายได้อย่างสูสีหลายกระบวนท่า อัศวินเทพแห่งความตายไม่อาจจะฆ่าจางลั่วเฉินให้ตายได้ สายฟ้าก็พุ่งออกมาจากเมฆสายฟ้าแล้ว ไม่เพียงโจมตีไปที่จางลั่วเฉินเท่านั้น จอมยุทธขั้นเตรียมพร้อมเป็นเซียนและเซียนที่อยู่ในเมืองโบราณไทอินก็ถูกโจมตีเช่นกัน หนีออกไปจากเมืองโบราณไทอินเร็วเข้า ไม่งั้นพวกเราอาจจะต้องตายอยู่ภายใต้เมฆสายฟ้านี่ก็ได้ เซียนว่านซินยิ้มไม่ออก หลังจากที่เขาต้านทานสายฟ้าที่โจมตีลงมาได้แล้ว เขาก็กางปีกโลหิตของเขาและพุ่งออกไปนอกเมืองอย่างรวดเร็ว คิดที่จะหนีออกไปให้พ้นจากอาณาเขตที่เมฆสายฟ้าปกคลุมอยู่ คิดจะหนีตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ท่ามกลางเมฆสายฟ้าจางเฉินดูแข็งแกร่งและมีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก เขาใช้ความเร็วสูงสุด ไม่นานเขาก็ตามเซียนว่านซินจนทัน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลา เพราะว่าลาไปก่อน